รัฐบาลลาวหวั่นประชากรแรงงานลาวหลั่งไหลเข้าสู่ประเทศไทยหมดประเทศ โดยมีประชาชนชาวลาววัยหนุ่มสาวและแรงงานทั่วไป ตลอดทั้งนักเรียนนักศึกษาหลายคน ต่างพากันลาออกจากสถานศึกษาเพื่อมาหางานทำที่ไทย พากันเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก จากสภาวะเศรษฐกิจลาวตกต่ำ ถึงขั้นวิกฤต เงินสกุลกีบของลาวไร้ความหมาย ไร้ค่าในสายตาคนลาว และมันจะสาบสูญในอีกไม่ช้า ปัจจุบันคนลาวใช้เงินสกุลของไทยคือเงินบาท สกุลเงินหยวนของจีนและดอลลาร์ จากกรณีที่ทางการลาวประกาศใช้สกุลเงินหยวนเป็นสกุลเงินประจำชาติลาว คุณค่าของเงินกีบก็ถูกประชาชนมองไม่มีค่า เลยหนีตายแห่เข้าไทยเพื่อความอยู่รอดต่อไป เงินบาทเป็นสกุลเงินที่สำคัญสำหรับชาวลาวในช่วงเวลานี้ ถึงแม้รัฐบาลลาวจะพยายามสนับสนุนให้ประชาชนใช้เงินหยวนก็ตาม แต่คนลาวส่วนมากเกือบทั้งประเทศยังใช้เงินบาทไทยอยู่ และแน่นอนว่าประเทศไทย เป็นเมืองสวรรค์และเมืองในฝันของชาวลาวหลายหลายคน จากกรณีที่ยูทูบเบอร์ลาวหลายคน ต่างพากันทำคลิปโปรโมทและชื่นชมประเทศไทย ตลอดทั้งโชว์ทัศนียภาพ สถานที่ต่างๆในเมืองใหญ่และชนบท เลยอาจทำให้ชาวลาวอยากมาอยู่ที่เมืองไทยเป็นจำนวนมาก เมื่อประชาชนลาวพากันออกจากประเทศแห่เข้าไทยเป็นจำนวนมาก ทางการกระทรวงแรงงานลาวเลยออกมาประกาศอ้อนวอน แรงงานลาวว่าอย่าออกจากประเทศลาวเลยให้อยู่กับครอบครัว เดี๋ยวรัฐบาลจะเงินเดือนให้ และก็เป็นจริงทางการลาวประกาศขึ้นเงินเดือนทันที จากเงินเดือน หนึ่งล้านสองแสนกีบ เพิ่มเป็นหนึ่งล้านสามแสนกีบ หรือ สองพันหกร้อย บาทต่อเดือน ซึ่งเริ่มบังคับใช้ในวันนี้ วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงแม้ทางการลาวจะประกาศขึ้นเงินเดือนแรงงานในลาวแล้วก็ตาม แต่ในสายตาคนลาวเงินสกุลกีบมันไม่มีความหมายอีกต่อไป ทางรอดเดียวคือไปหางานทำที่ประเทศไทย เมื่อทางการลาวประกาศขึ้นเงินเดือนแล้ว ก็มีนักวิชาการลาวต่างให้ความสนใจในเรื่องนี้ และพูดว่าก็เป็นการดีที่รัฐบาลลาวประกาศขึ้นเงินเดือนแรงงานลาวในช่วงนี้ เพราะแรงงานวัยหนุ่มสาวจะได้อยู่ที่ประเทศลาว จะได้ช่วยกันพัฒนาประเทศชาติลาวให้รุ่งเรืองขึ้น แต่ในทางกลับกันในสายตาประชาชนลาว ตอนนี้เงินบาทสำคัญที่สุด ถึงแม้เงินเดือนลาวขึ้น แต่มันจะมีประโยชน์อะไร เพราะเงินจำนวนนั้นมันก็แค่นิดเดียว ถึงขึ้นเงินเดือนก็อยู่ไม่รอด เลยจำเป็นต้องพากันแห่เข้าไทย
ทางเลือกเนาะหลายคนก็ไปเฮ็ดงานต่างประเทศบ่มีดอกพนักงานกสิกรรมที่ลงมาพื้นฐานนี่บ่มีเป็นไปบ่ได้เงินเดือนก็เจ้าน้อยเนาะมาเขาก็ได้ส่ำเก่าบ่มาเขาก็ได้
อยู่ลาวนี่ก็เวียกเฮ็ดงานทำมันก็บ่ได้หลาย แบบเงินเดือนก็สูง แบบมันเศรษฐกิจก็บ่ค่อยดีนี่แหล้ว แบบว่าอยู่ไทยมันเจริญกว่าลาว
ต่ำต่ำกว่าอยู่พี้หลาย อยู่บ้านก็อยู่ซื่อๆแบบว่ามันบ่ได้มีหยังเฮ็ดไปอยู่ละล้ายามไร่ยามนาคือเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วเบิดหั้นแหละก็บ่ได้เฮ็ดหยังนะคันอยู่เขตนอกแหน่แบบหายากแหน่ล่ะถ้าเคยทำแต่กี้เนาะไอ้แค่เจ็ดแปดแสนนี่นะ